เหมาะกับคนที่ไม่กินกาแฟแต่อยากลองมาทำงานในคาเฟ่
แล้วก็มี <laughs> มันล้ออะไรเงี้ยนะ ในแต่ละชื่อนะ ก็คือเสียงดังมากแล้วก็ให้กูอ่ะ แล้วก็ don't interrupt me ไก่ give up นะ เดี๋ยวไก่ไปคุยกับทุกคนที่บ้านนะคะ ตัดภาพที่ห้องส่งค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เราก็ตัดภาพมาที่บ้านเลยนะคะ ไก่ก็ได้ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว ไก่จะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วไก่พยายามมากนะทุกคนที่จะอัด บรรยากาศรอบนอกมาทุกคนดู แต่ว่าวันนี้ทำไมก็ไม่รู้ลูกค้ามาไม่หยุดเลย และเพื่อนที่ร้านก็คือเสียงดังมาก มันบอกไก่ว่าให้ไก่อัดคลิปได้นะ แต่ว่ามันไม่เบาให้ไก่เลยคือเสียงดังมาก และบวกกับ ที่หน้าร้านไก่มีก่อสร้างด้วยนะคะ ไก่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค วันนี้พอแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาคุยกันที่บ้านดีกว่า โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เหมาะมากกับคนที่อยากจะลองมาทำงานที่ออสเตรเลีย แต่ไม่มีความรู้เรื่องกาแฟ เหมาะกับคนที่ไม่กินกาแฟแต่อยากลองมาทำงานในคาเฟ่ คนที่ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้มานะเราจะอยากมาลองสั่งกาแฟที่แบบ local local เขากินกัน คือคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไก่จะมาบอกทุกคนว่ากาแฟในออสเตรเลียเขาเรียกกันว่าอะไรบ้าง มันจะแตกต่างกันกับที่อเมริกานะคะ คือที่อเมริกาเนี่ยจะมีอะไรที่มันแบบ fancy fancy แล้วก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเวลาทุกคนมาที่เนี่ยจะได้รู้ว่ามันมีกาแฟชื่ออะไรกันบ้างนะคะ ทุกคน และที่ตัดสินใจทำคลิปนี้เนื่องจากว่าไก่อะ เริ่มทำงานคาเฟ่ในฐานะเด็กเสิร์ฟใช่ไหม แล้วตอนนั้นไม่รู้เลยว่ากาแฟแต่ละชนิดมันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าเป็นคนไม่กินกาแฟ ไม่รู้ว่ากาแฟแต่ละชนิดอะ มันต้องใส่อะไรบ้าง และไม่ใส่อะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนต้องกิน flat white กับ cap อะไรอย่างงี้มันต่างกันยังไงวะอะไรชื่อทั้งหมดเมนูทั้งหมดที่ไก่จะมาบอกให้ทุกคนฟังวันนี้นะคะ เป็นเมนู standard ที่ไปคาเฟ่ไหนในออสเตรเลียก็ต้องมีกันนะคะ คืออันดับแรกไก่จะมาอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนว่าร้านของไก่เนี่ยใช้เมล็ดกาแฟทั้งหมด สาม ชนิด โดยส่วนใหญ่แล้วร้านทุกร้านก็จะใช้กันประมาณนี้ประเภทแรกเราจะเรียกกันว่า house blend house blend เนี่ยมันจะเป็นประเภทที่เอาไว้ใช้กับกาแฟที่ต้องใส่นมอะค่ะ ที่ต้องกินกับนม ส่วนประเภทที่ สอง ก็คือ single origin ตัว single origin นะคะ เป็นตัวที่เขานิยมใช้กับเอ่อกับพวกกาแฟดำ long black หรือ americano อะไรเงี้ย ส่วนอันที่ สาม ก็คือ decaf decaf เนี่ยเป็นกาแฟประเภทที่ไม่มีคาเฟอีน เหมาะกับคนที่แพ้กาแฟ แต่อยากกินกาแฟ เหมาะกับคนที่ท้อง แล้วเขาเหมือนแบบเสพติดการกินกาแฟแต่เขากินไม่ได้อะเพราะมันมีคาเฟอีนใช่ไหมไม่ดีกับน้อง เขาก็ต้องกิน decaf แทนนะคะ เรามาเริ่มกันที่อันแรกนะคะ ไก่จะเริ่มจากกาแฟร้อนก่อนนะ แล้วก็ไปถึงกาแฟเย็น คนว่าความแตกต่างของกาแฟแต่ละชนิดในออสเตรเลียเนี่ย มันแตกต่างกันตรงที่ฟองของกาแฟค่ะทุกคน เราจะมาเริ่มอันแรกกันเลยนะคะ ก็คือคาปูชิโน่ค่ะทุกคน คาปูชิโน่เนี่ยเป็นกาแฟที่ ทุกคนคุ้นหูกันอยู่แล้วใช่ไหมที่เนี่ยค่ะเขาจะเสิร์ฟกันแค่แบบร้อน จะไม่มีคาปูชิโน่เย็นเหมือนที่บ้านเรานะคะ คือที่นี่เขาจะเสิร์ฟกันอยู่ในแก้ว cup ธรรมดา coffee cup ธรรมดา แล้วก็จะใส่ฟองเยอะหน่อย แล้วก็จะมีช็อกโกแลตข้างบน on top นะคะ อันที่สองก็คือมอคค่านะทุกคน มอคค่าเนี่ยจะทำเหมือนกับ cap เลย ฟองก็เท่ากัน มีช็อกโกแลต on top เหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างก็คือเขาจะผสมช็อกโกแลตลงไปกับกาแฟนะคะ เป็นน้ำช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลตซีรัปที่เขาทำไว้อยู่แล้วผสมกันลงไปนะ แล้วก็ทำทุกขั้นตอนเหมือน cap เลย ส่วนอันที่ สาม ก็คือ flat white ค่ะทุกคน flat white เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วใช่ไหม flat ที่แปลว่าบาง ส่วน white ที่แปลว่าสีขาว นั่นหมายความว่ากาแฟชนิดนี้ค่ะ ฟองของกาแฟมันอะจะบาง ไม่มีช็อกโกแลตอยู่ข้างบนนะคะ เหมาะกับคนที่บางคนไม่ชอบกินฟองนมอะแล้วก็ไม่ชอบช็อกโกแลต อันนี้ก็จะเหมาะ ส่วนอันที่สี่นะทุกคนเขาเรียกว่าลาเต้ ลาเต้เนี่ยเขาจะเสิร์ฟอยู่ในแก้วบางๆค่ะ แล้วก็จะมีขนาดฟองเท่ากับนิ้วชี้ เดี๋ยวแก้วประมาณนี้นะคะ ส่วนอันที่ ห้า ก็คือ piccolo ค่ะทุกคน piccolo เนี่ยเขาจะเรียกว่ามินิลาเต้ก็คือจะเสิร์ฟอยู่ในแก้วที่เหมือนลาเต้เลย แต่ว่าจะมีขนาดเล็กลงมาหน่อย แล้วความเข้มข้นของกาแฟก็จะมากกว่า cap มอคค่าลาเต้ flat white ส่วนอันที่ หก ค่ะทุกคนก็คือแมคคิอาโต้แมคคิอาโต้เนี่ยจะเป็นแค่ช็อตกาแฟ อยู่ในนั้น แล้วก็มีฟองนมใส่ข้างบนเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากนั้นนะคะ ตัวที่ แปด นะคะ เมื่อกี้ไก่อัดไปแล้ว แต่ว่าทำไมก็ไม่รู้กล้องมันสั่น ก็คือตัวที่ แปด เนี่ย เป็น long macchiato ทุกคนหรือว่า double mac โดยปกติแล้วอะค่ะ กาแฟธรรมดาเขาจะใส่ให้เราแค่ช็อตเดียวใช่ไหมคะ แต่ไอตัวเนี้ยเขาจะเพิ่มให้เป็น สองช็อต เราก็แค่สั่งเป็น double shot macchiato หรือทั่วไป หรือว่าถ้าเราอยากจะสั่งเป็นแบบเหมือน เพิ่มความเข้มข้นหน่อยทุกๆกาแฟที่ไก่บอกเพื่อนๆไปเมื่อกี้ ทุกคนก็สามารถสั่งเป็น double shot cap or strong cap อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันที่กาแฟดำนะคะ อันแรกนะคะก็คือ long black long black เนี่ยทุกคนมันจะเป็นเหมือนอเมริกาโน่ที่อเมริกานะคะ เหมือนกันเลยก็คือเป็นกาแฟกับน้ำร้อนแค่นั้นนะคะ อันต่อมาก็คือเอสเปรสโซ่นะคะเอสเปรสโซ่เนี่ยจะเป็นแค่ช็อตกาแฟค่ะทุกคนแล้วก็กินแบบ ช็อตช็อตอย่างเดียวเลยก็จบ ส่วนอันต่อมาก็คือ ristretto ตัวนี้นะคะจะไม่ค่อยมีคนสั่งเยอะมาก คือ ristretto นะคะจะมีช็อตที่สั้นกว่าเอสเปรสโซ่ แล้วปริมาณช็อตของมันก็คือจะน้อยกว่าเอสเปรสโซ่เท่านั้นเองนะคะ ส่วนอันต่อมาอันนี้เป็นกาแฟที่โด่งดังในเมลเบิร์นมาจากเมลเบิร์นดีกว่า ก็คือเขาจะเรียกว่า Magic Magic เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ใช้ช็อตของ ristretto ที่เพิ่งพูดไปอะค่ะ แล้วก็ใส่นม อยู่ในแก้วแค่ประมาณสามส่วนสี่ของแก้วเท่านั้น สมมติว่าเราไปคาเฟ่ที่เมลเบิร์นใช่ไหม เราลองไปสั่งเลยว่า can I please get a magic อะไรเงี้ยเขาก็จะให้อันนี้มา คือลองดูก็ได้มันก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะว่าชอบกินกาแฟแบบไหนนะคะ ส่วนอันต่อมามันจะเป็นพวกน้ำเหมาะสำหรับคนที่ไม่กินกาแฟนะคะ คืออันแรกก็จะมาพูดถึง chai latte ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นผง cinnamon ทุกคน ที่ผสมกับพวกน้ำตาลหรืออะไรอย่างเงี้ยมาแล้ว เราก็จะใส่ลงไปในแก้ว แล้วก็ใส่นม ลงไปเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาก็คือ turmeric turmeric เนี่ยจะเป็นเหมือนผงขมิ้นทุกคนแล้วก็กินกับนม ก็แล้วแต่คนชอบเนาะแต่ไก่ว่าทั้งสองอย่างนี้chai latte กับ turmeric ไก่ก็ชอบนะก็โอเค ส่วนอีกอันนึงก็คือ babyccino ตัวนี้จะเหมาะกับเด็กที่ไปกับพ่อแม่แล้วก็เห็นพ่อแม่กินกาแฟแล้วก็อยากจะกินมั่งอะไรเงี้ย คือตัว babyccino เนี่ยจะเป็นแค่ฟองนม ฟองอย่างเดียวทุกคนแล้วก็ใส่ช็อกโกแลต on top ให้น้อง แล้วก็อาจจะมีมัชเมลโล่ให้น้องด้วยแค่นั้นกินกาแฟเย็นกันน้อยมากๆ
คือที่เนี่ย
ก็คือเขาจะกินส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะสั่งเป็น iced latte กับ iced long black เขาจะไม่มีไอซ์คาปูชิโน่หรืออะไรพวกนี้นะคะ iced latte เนี่ยก็คือแค่ใส่ช็อตแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็นมลงไป นมเย็นธรรมดาลงไปแค่นั้นเอง ส่วน long black ก็คือเป็นกาแฟแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็น้ำปกติ แค่นั้นเสิร์ฟ iced mocha ก็มีนะคะ iced mocha อาจจะเป็นกาแฟแล้วก็น้ำช็อกโกแลตแล้วก็นมน้ำแข็ง แล้วอาจจะมีไอศครีม on top ให้เขาด้วยแค่นั้นเอง ส่วนบางคนเขาต้องการกินแบบไอซ์ลาเต้แต่แบบติดหวานหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะใส่ไอศครีม on top ให้เขาด้วยแค่นั้นเอง ส่วนใหญ่แล้วร้านเขาก็จะไม่ค่อยมีแบบปั่นกันมากค่ะก็จะท้ายนะคะ
อันสุดเป็น
ทุกคนก็คือเมนูมิลเชคค่ะมิลเชคเนี่ยก็จะเป็นแค่ไอศครีมผสมกับนม แล้วก็เขาก็จะมีเครื่อง แบบเครื่องปั่นมิลเชคโดยเฉพาะแล้วก็แค่ไปใส่แค่นั้นให้ปั่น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 มันก็จะเป็นคล้ายๆแบบ เอ่อช็อกโกแลต frappe อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ผสมกับไอศครีมแค่นั้นเอง ง่ายๆนะทุกคนคือมีหลายคนนะคะทักไก่มาทั้งทาง
ได้
Facebook Instagram แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างวิดีโอไก่นะ ถามมาประมาณว่าเออมาแล้วไม่รู้ว่าจะทำงานแบบนี้ได้ไหม ไม่มีประสบการณ์ภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วจะทำได้ไหม ไก่อยากจะบอกว่าทุกคนทำได้ ไก่ก็มาครั้งแรกอะไม่ได้อะไรเลย ไม่รู้เรื่องไก่ไก่กินกาแฟไม่เป็นด้วยซ้ำอะแต่ไก่อะมาถึงจุดนี้ได้ไก่สามารถทำกาแฟได้ มันอยู่ที่เราอะเต็มที่กับมันมากพอหรือเปล่านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงดูก่อนเตรียมตัวก่อนได้เปรียบกว่านะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะเตรียมตัวมาค่ะทุกคนเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยจริง ๆ แล้วไก่อะปิดคลิปไปแล้วนะตั้งแต่เมื่อเช้าแต่เพิ่งมารู้ตอนตัดต่อนะคะว่าเมมเต็มแล้วก็ส่วนที่หายไปก็คือไก่อยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่มีสิ่งไหนที่พวกเราทำไม่ได้นะทุกคนถ้าพวกเราพยายามแล้วก็ขยันมากพอนะคะ ไก่เข้าใจว่ามาเนี่ยความกดดันมันเยอะมาก แต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน สู้นะแล้วก็อดทนถ้าอยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็อยากจะเอาชนะตัวเองนะคะ อย่างตอนนั้นไก่โดนแกล้งเยอะมากก็คือแบบโดนล้อเลียนโดน พูดไม่ดีโดนว่าโดนทุกอย่างสารพัดแต่ไก่ก็ผ่านมันมาได้ทุกคน ถ้าเราไม่สู้ถ้าเราไม่ fight มันก็ผ่านไปไม่ได้นะคะ ทุกคนยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไก่ด้วยนะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย